การที่คุณเป็นกุ้งยิงบ่อยๆ เปลือกตาอักเสบบ่อยๆ สามารถทำเลสิกได้ไหม เราก็ต้องมาดูว่าใครทำเลสิกไม่ได้ จะพบว่าข้อที่เป็นตากุ้งยิงไม่ได้อยู่ในข้อห้ามของการทำเลสิกเลย แต่เมื่อเรามามองแล้วคนที่เป็นกุ้งยิงบ่อยก็คือต่อมไขมันที่เปลือกตามันอุดตันเก่ง แล้วก็เกิดการอักเสบได้ง่าย อันเนี้ยมีผลเสียตรง มันจะทำให้เกิดภาวะตาแห้งแบบ MGD ซึ่งพวกนี้เขาจะมีน้ำตาที่ระเหยง่าย ทำให้เกิดภาวะตาแห้ง หมอแนะนำว่าเราควรจะรักษาก่อนค่ะ เราควรจะรักษาไขมันอุดตันก่อน เราควรจะรักษากุ้งยิงก่อน อย่าให้มีการอักเสบ ก่อนที่เราจะผ่าตัดรอบๆตา ก่อนที่เราจะทำเลสิก ถ้าเกิดว่าเรามีการอักเสบอยู่ไม่ดีแน่ อย่างน้อยมันก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วย ดังนั้นถ้าคุณมีการอักเสบที่เปลือกตา ขอให้รักษาก่อน ถ้าคุณเป็นกุ้งยิง ขอให้รักษาจนหายก่อน และถ้าคุณเป็น MGD ควรจะทำลิดสปา เพื่อที่จะรักษา environment บริเวณรอบตาให้มีความสะอาด และก็ไม่ตาแห้งจนเกินไป ก็จะทำให้การรักษาสายตานั้นเกิดผลดี ในการตรวจคนที่เป็นกุ้งยิงเป็น MGD เนี่ย เราพลิกเปลือกตาเรารู้เลย เราดูที่เปลือกตาเรารู้เลย เราจะเห็นว่าบริเวณตำแหน่งเปลือกตาเนี่ย มันจะมีสีเหลืองๆของต่อมไขมันอยู่ ซึ่งถ้าจักษุแพทย์กดรีดเขาออกมา ไอ้ไขมันเนี้ยก็จะสามารถที่จะไหลออกมาจากท่อนี้ได้นะคะ แล้วถ้าเราทำการฟอก ทำการสครับ ทำการอบด้วยความอุ่นนะคะ ก็จะทำให้เคลียร์ท่อนี้ได้ อันนี้ก็คือการทำลิดสปานะคะ ส่วนการเป็นกุ้งยิงก็รักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้อทั้งในฟอร์มรับประทานและก็ฟอร์มหยอด หรือบางคนก็จะต้องเจาะนะคะ เพราะฉะนั้นรักษาพวกนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะมาทำเลสิก เพื่อให้สิ่งแวดล้อมรอบตาดีเหมาะควรต่อการรักษาสายตาแล้วให้เกิดผลดีนะคะ